เดี๋ยวถ้าครบแล้วพานายไปที่นู่นไปพักนั่งสักครู่ ได้ ท่านคุณหมอคุณหมอโอเค คุณหมอนรงชัยพอโอเค เป็นไงคุณหมอ ชิวๆเห็นไหม
ครับผม
ครับเรามีชุดรายการที่ให้ผู้เล่นนักท่องเที่ยวที่มาเล่นเรื่องสลิงโหนลอยตัวหรือ zipline ที่หอโหวดเลยครับเรามีทั้งหมด 50 ชุดด้วยกัน
ครับผม
แต่ชุดที่จะลงเนี่ยทั้งหมดมี 25 ชุดนะครับก็จะมีการหมุนเวียนตรงนี้ก็คาดว่าเราจะมีการถ่ายภาพมีทำวิดีโอด้วยก็ชั่วโมงหนึ่งน่าจะได้ประมาณสัก 30 ท่าน
ครับผม
เพราะวันหนึ่งเราเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าแล้วก็ไปถึง 17 นาฬิกา
ครับผม
ก็สามารถที่จะรองรับได้ประมาณ 200 คนครับผ่านอย่างนี้
อยากจะให้ท่านเชิญชวนประชาสัมพันธ์พี่น้องครับผม
เชิญเลยนะครับวันนี้เป็นวันเปิดตัวของเครื่องเล่น zipline ด้วยรับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะท่านสรวงศ์เทียนทองได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานแล้วก็ทำพิธีเปิดเป็นทางการในวันนี้ 23 สิงหาคมก็จะเริ่มเปิดบริการโดยทั่วไปเลยตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมเป็นต้นไปครับเรียนเชิญนะครับสนุกตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนปลอดภัยครับ
ไม่น่ากลัวนะท่าน
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับสนุกแน่นอนครับ เดี๋ยวถ้าครบแล้วพานายไปที่นู่นไปพักนั่งสักครู่ ได้ ท่านคุณหมอคุณหมอโอเค คุณหมอนรงชัยพอโอเค เป็นไงคุณหมอ ชิวๆเห็นไหมบอกแล้วแอลน่าจะได้ ไซส์อะไรไปบอกเขาไซส์อะไรไปบอกเขาเลยเอาให้การด้วยไซส์อะไร ไปบอกฮะว่าไซส์อะไรครับ
เริ่มมาแล้วครับ โอ้ย เป็นตาย้านครับ สูงคักนะครับ <laughs> ใจบ่กล้าบ่ท้าทายแหละครับ <laughs> การโดดหอโหวดนะครับเนี่ยครับ เป็นเครื่องเล่นชนิดครับเป็น มาแล้วไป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 แล้วเว้ยติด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 ผ่านไปเรื่อยๆ ผ่านไปแล้วครับ ผ่านไปแล้ว ถึงแล้ว
เห็นไหม
ครับวันนี้ก็ มาร่วมพิธีเปิดเครื่องเล่น zipline นะครับ ที่หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ถือว่าวันนี้มีพี่น้องประชาชนมาร่วมงาน แล้วก็มีท่านรัฐมนตรี ท่องเที่ยวและกีฬานะครับ มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็น วันดีที่พวกเรามาร่วมพิธีกัน แล้วก็ ร่วม เล่นเครื่องเล่นของ zipline ในวันนี้นะครับ
สุดยอดเลย
จุดที่เราโดดจากชั้น 34 ลงมาตรงนี้ใช้เวลา ไม่ถึง 30 วินาที เป็นความตื่นเต้นที่สวยงามมาก อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาโดด zipline ที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ตั้ง เขาสัมภาษณ์ท่าน
ขอหนึ่งคือหนึ่งได้ครับ
ขอสัมภาษณ์
สำหรับท่านที่ ครั้งแรกที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชัชวาลย์ ก็ให้คำแนะนำว่าถ้าอยากเสียวระดับ ให้มอง ข้างล่างตั้งแต่ออก รอ ความเสียวความระทึกจะเพิ่ม10 เท่า
โอ้ โหโหโหแลนดีเถอะวะ
zipline ครั้งนี้
ตื่นเต้น สนุก ไม่ได้น่ากลัว เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนทุกคนนะฮะ มาทดลองเล่น ถ้าเกิดมาถึงหอโหวดแล้วไม่เล่น zipline แสดงว่ามาไม่ถึงอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนทุกคนมาเล่น zipline ครับสนุกแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ้าครบแล้ว พานายไปที่นู่นไปพักนั่งสักครู่ ได้ ท่านคุณหมอโอเค คุณหมอนรงชัยพอโอเค เป็นไงคุณหมอ ชิวๆเห็นไหมบอกแล้ว
เป็นไงครับมันน่ากลัวไหมครับท่านที่โดดลงมาแล้วครับผม ท่านลองยังท่านลองยังครับ
ไซส์อะไรบอกเขานะไซส์อะไรบอกเขา ขออนุญาตมอบเป็นที่ระลึกหน่อยผู้กล้าใจเกินร้อยผ่านด่านโอเค ขอบคุณครับ ดูไซส์ให้หน่อยแล้วเดี๋ยวฝากพวกมันมาดิ
XL ได้ไหมคะ
วนไปรับมัน
XL ได้ไหมคะ
ไซส์ครับผมเอาไซส์
ไซส์ M ครับไซส์ M
โอ้ยน้อยผมบอก M
Make the drums ทำเอง ทุกอย่าง and ผมทำแต่รูปอันนี้ But it's too much trouble with the paper and all. But it happened. I young my hand ทำ but it die.
Can I follow you?
My 4,760, but in my
ที่ตรงจุดนี้ใช่ไหมครับผม
ครับผม
เป็นยังไงครับที่มีชาวบ้านหรือประชาชนชาวจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวยังไงบ้างครับ เยอะไหมครับผม
ครับช่วงที่มีตั้งแต่มีหอโหวดและมี zipline นะครับ ประชาชนก็ช่วงนี้มาเที่ยวกันเยอะครับผม
ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างดีเนาะ
ครับประชาชน
โดยเฉพาะวันหยุดนะครับวันหยุดเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว บริเวณหอโหวดแล้วก็ ลานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเราก็เยอะนะครับในแต่ละวัน โดยเฉพาะช่วงหยุด ยาวหรือหยุดวันนักขัตฤกษ์ประมาณนี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวในเขตเมืองร้อยเอ็ดของเรา ปริมาณมากพอสมควร
ละโอละนออายเอ่ย ว่าโอละโอละนออายเอ่ย บ่เคยมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด
ว่าโอละโอละนออายเอ่ยว่าโอละโอละนออายเอ่ยไผ บ่เคยมาเที่ยวเมืองร้อยเกินมา ได้เลยมาเที่ยวเมืองร้อยเกิน สวยงามหลากล้ำสะดุดตา โสภาผู้สาวแก้มเปิ้นเวินอยากพาอายไปเที่ยวชม หอโหวดงามสมเดอสูงใหญ่เจินเกิน บึงพระลานที่กว้างใหญ่เหลือเกิน อยากพาอายเดินและคำเล็กงามตา ไปไหว้พระวัดกลางมิ่งเมือง วัดบูรพาพิรามลือเรื่องอยากขอพรก่อนลา ผู้สาวร้อยเอ็ดยังคอยเด้อผาน้ำย้อยละคือเพลงเขาว่า ยังคอยอาย